สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้ว <laughs> รอบนี้เราก็เลยมาหมู่บ้านสัมมากรกันค่ะ
ค่ะ ใช่มาคาเฟ่ แล้วก็มากินเมื่อกี้เรากินซูชิ
ซูชิไทย
ใช่ซูชิไทยข้าวหน้า หน้าเนื้อหน้าหมูทอดหน้าอะไร
เออก็อร่อยดีนะ
อร่อยดี ใช่ แปลกดีอร่อยดี
ตอนนี้เรากำลังเดินตะลอกตอกแตกไปหาร้านอีกร้านหนึ่งเพื่อ
ใช่
หย่อนตัว
ใช่อันนี้ของหวานและตอนนี้ ไปหาของหวาน
นี่กินไปประมาณกินไปนิดเดียวเองบอกอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแต่อิ่มข้าวนะบอกก่อนมงเล็บว่าขาวเพราะหวานกูยังว่างอยู่ท้องยังว่างอ่ะ
เรากำลังเดินไปเพื่อไปร้านชาเขียว ตามเมนูตานะคะ แต่ว่าเราอะอยากกิน กาแฟที่มันมีน้ำส้มอยู่ข้างล่างไม่รู้เรียกว่าอะไร ทีนี้เราก็เลยกำลังทำการบ้านกันอยู่ว่า เอ๊ะจะมีไหมนะ
ไม่รู้จะมีบราวนี่อ่ะ
สุดท้ายก็ได้มากินนะคะ เป็นร้านที่ ไม่ได้ตั้งใจจะกิน
คือเดินผ่านแล้วเห็นว่าเขียนว่ามัทฉะเข้าเลย